สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL เจ๊เจ้าจะไปใส่เจ้าสิพานไปใส่ เจ้าสิพานไปใส่
โอ้
สุดเจ้าพานไปใส่
เก่าๆ
ผู้สาดซ้ายนั่งร้านหากระตั้งแหม
ข่อยอยู่ไกลแหม
ข่อยอยู่ไกลแหม
มาจะใส่
ข่อยอยู่แถวอำเภอเมืองพุ่นติ
ซ้ำข่อยได้เอางัวเข้าคอกแล้ว
เมืองคือมันไกลมันเศร้าโลกนี่
บ่ได้แล้วข่อยย่านบ่ได้อยู่หน้าเวทีข่อยต้องมาก่อน
ญาติบ่ได้ เจ้าเสียวังหนาไปพี่เรือวังไหน
นี่ล่ะค่ะ วางนี่ล่ะวางนี่ล่ะ
พอดี
ต้องอยู่ข้างหน้าเด้อค่ะข่อยเบิ่งให้ดู
ประมาณนี้แหละพอดีเนี่ย ประมาณนี้พอดี ป๊าดพี่น้อง
วันนี้น้องมาหลายวันไหนลูก
ไอ้หมูเด้งถึงไหนวะฟอหน้าเองถึงไหนวะ
หน้าเวทีมันหอดใด
โอ้ยได้วันนี้ได้วันนี้ได้ ได้สบายเลยวันนี้ได้
ไปหอดไหน
โอ้ยอย่าว่าถอพูดพี่น้อง แม่ความสุขเจ้าว่านี่เนาะเต็มยางไม่เลยเนาะแม่ถ้าผมมาปูควันบ่ได้นี่เนาะ ข่อยเสื้อซุมเจ้าอยู่
ข่อยมาไว้แม่
เออเพราะว่าโซนนี่จะบ่ทันมีหมอลำเนาะ
สาวน้อยซุ่มนี่ล่ะซุ่มหอบสาดนี่ล่ะ
ที่หอบสารแล่เนี่ยซุมเจ้าเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้ยปวดพ่วงม่วงบักแตง
เก่านี่ล่ะ
<coughs> เอาแสดงว่าศรีรัตนาบ่ได้ไปเสีย
ที่แล้ว
ซุมเจ้าบ่ได้ไปบ่สัมปัญญาน่ะศรีรัตนาที่ผมมานะได้ไปบ่หรือว่ารอดูตรงนี้เนาะ อ๋อที่ว่าที่หอบสารแล่นปีกายซุมเจ้าบ่ โอ้ยข่อยคนต่อข่อยกระทายซุมเจ้าได้ตอนนั้นน่ะ โอ้ยเขามาอยู่วังสองยังเห็นซุมเจ้าอยู่เนาะปวดพวกม่วงบักแตง มาปูนี่อาถามหลีสิอยู่สอดแจ้งหรืออยู่หอดจักโมงเนี่ย
จังหวะเด้อ
ให้มันสมเจ้าของมาปูก่อนหมู่นี่เด้
เอาแต่โซเฟอร์เพิ่นสิพาอยู่พาเมีย
โอ้แล้วแต่โซเฟอร์
คันฝนบ่ตกฮอดแจ้งล่ะ
บ่มีฝนสู้ข่อยปลอดฝนแม่แรงสี่สามสี่ขั้นเหมือนนะ
ฝนตกเจ็บเลยเด้อ
เออจะหาดินทับไปได้แม่เด้อ แม่ความเจ้าว่าหรือจะระบ่ได้แดนสาดเริ่มมาไม่ละพูดพุ่น แม่นได้แม่นความเจ้าว่าหรือต้องมาปูกันได้นี่ <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามองได้วะ
มาพี่น้องใหม่ไม่ค่อยกินบ่บ่แม่นบ่เอาแล้วว่าน้องใหม่น้องตอก
มองได้ได้แน่นี่มอง
ได้หมดเลยจ้าโซนนี้ได้หมดเลย ได้
ได้มองนี่มันบ่ไกลไปเนาะ
ไม่ใกล้พอดี เพราะว่าฟอร์หน้าถึงรถเองเนี่ย ประมาณนั้นประมาณกลางรถน่ะ ได้อยู่ประมาณเนี้ยไม่ใกล้ไม่ไกลพอดี กลางไม่ที่ละเนี่ยนั่นน่ะประมาณนี้นะเนี่ย พอดีพอดีเหมาะเลย
มองไหนมาแอดมินเพิ่นบอกแล้วมาพี่ตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่ข้างหน้ามันสิฮอดประมาณนั่นน่ะประมาณเชิงรถจักหน่อยนึง
เจ้าสิว่าไกลโพดไปละสนาดพอดีคอยว่า มันไม่ต้องเงยหน้าไม่ต้องก้มมันพอดีนะ เพราะว่าซุปเจ้าเตรียมพร้อมแม่นบ่ใส่แพมเพิร์สมาเลยตัว
เอาเสียมมาปูหลุมก็ได้
เอาจากโมงนี่ที่อยู่อ่ะกะว่าอยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
ไม่ ส่งลงเวทีพุ่นล่ะ
โอ้ดีเนาะ ปวดพวกมู
อยู่พวกหมูบักแตง
แม่ความมันซุ่มเจ้าว่าดอกตรงมาปูน่ะเริ่มไหม้แล้วผู้ย่างไหม้แล้วพวกโอ้ว่าท่านอันนี้ได้เท่านั้นล่ะเพราะว่า
ญาติได้ฝนตกบ่ตุ้ย
บ่มีครับบ่มี สาวน้อยแล้วเพื่อนชั่วปลอดฝนครับ
บอก
ครับ ปลอดฝนทันทีครับ
กันเนาะ
<coughs> นี่ครับ
เอ๊ะบาท
เอสดีเด้อระวังต่อเฟืองต่ำเด้อ <laughs> ผมระวังเอาน้องใหม่ไม่กันกินนึกว่าเอฟซีว่าน้องใหม่ไม่กันกินโมแมนตัวนี่อยู่บ้านไหนนี่
เดี๋ยว อยู่บ้านน้องแรงโน่น
จากโลกี่นี่จากนี่
ประมาณโลหนึ่ง
3 โลฮะ
3 โล
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวจะเอาบักม่วงให้
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวจะเอาบักม่วงให้กิน
โอ้ตอนนี้ยังบ่ทันแม่นบ้านเจ้าบ้านเจ้าทิศพี่น้อง รอบๆรอบๆมาก่อนเดี๋ยว ต้องมากูก่อนครับสนั่นละบ่ทันนี่ดี เต็มแน่นอนล่ะเพราะว่าเพิ่นขายไปแล้วเด้ 3,000 น่ะเด้
ฮะ
3,000 ใบแล้วเด้
ฉันซื้อบัตรล่วงหน้าแล้ว
โอ้
ซื้อบัตรไว้ตั้งนาน ซื้อบัตรไว้ตั้งนานแล้ว เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์
เดือนหน้าพวกผมก็มาอีกถ้ามันหมดถ้ามันตามไปอีกนะคือว่าใกล้ๆนี่
อยู่ใส อยู่ใส
บ้านยัง8 โลนี่
เห็นบอเห็นบอเนี่ย
8-9 โลนี่
เออเขียนไว้
โอ้ยของแท้ตัวนี้ครับพี่น้อง FC ลำเพลินโซ หาอะไรทับหน่อยไม่อยู่ แม็กเอาได้อย่างนั้นได้ครับ เราของแท้ตัวนี้ เอออย่างนั้นแม็กอยู่ จะหาอะไรทับหน่อยเด้อปิวได้เจ๊ปิวได้
ยัง
โอ้ยของแท้ตัวเนี้ยบริยาตรถเหยียบเด้อเตี๋ย
เพิ่นบ่เหยียบดอกมั้ง
เหยียบ เขาเจ้าสิถอยเด้
บ่เป็นหยัง
เออหายังทับมุมไว้แค่นั้นแหละเดี๋ยวสิเบิ้งอีดอกฐานนั่นเด้อมันมัดใส่กันก่อนมัดไว้ก่อน นี่ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพวน ป้าแต่ให้ของแท้ด้วยนะฮะ แม่เอาจำไปเลยแม่ เอาจำไปเลยเดี๋ยวรถมันเหยียบ
รถมันเหยียบนี่ไว้สูงก็ได้เลย
เอาจำเลยแม่จำไปเลย
แม่น
เออถ้ารถมันอันตรายอันตราย
เหยียบ เป็นหยังมันเหยียบน็อตแม่แหละ
อันตราย
รถมาทุกคนนี่ตั้มนี่
เออเอาจำไปเลยจำเลยมันอันตราย
ทอดให้คอยเด้อ
เอาผมบ่แม่นหรอกครับมันอันตรายต่อรถพวกผมเนี่ย ครับดีครับ
บ่ซั่นก็เอาขี้ดินทับแทน
แม่น
มันออกมาอีกบ่สั้นหนึ่งอีกบ่
บอครับ มันจะออกมาอีกชั้นนึงก็คือตรงกลางรถนะครับกลางรถคันขาวนะ
กลางรถคันนี้
ครับประมาณนั้นนะครับมันไม่ถึงนี่หรอก สำหรับผมผมว่าพอดีนะสำหรับผมนะ ใช่ต้องใส่ฉากต้องถอยไปใส่ฟงใส่ไฟอีกเด้ครับ นี่แหละครับกลางเวทีวันนี้แหละครับนี่แหละนี่
เนาะ
เพราะว่าลำโพงอยู่ซ้ายขวาเสื้อผมรถนา บ่เสื้อบ่ตุ้ยเสื้อไผนี่ บอกเพิ่นเอาจำเพิ่นเอาจำ คอยบอกเพิ่นเอาจำ เอออย่างนั้นได้ คอยก็บอกเพิ่นนั่นล่ะ
กระดาษมาเนี่ย
โอ้ย
โนนสว่าง
ดอกยางไม้ในกระแตนี่ก็ฮู้เลยแหละ
เออครับเจ้าสู้เจ้าบ่หาเสือกฟางเสือกมามัดใส่กันไว้นั่นเนี่ย ปิวได้ลมพัดมาปิวผมยันเอาบ่ทันเด้ อีหลีเลยเอ้ยอีหลี เออมันมัดหายังมันมัดใส่เนี่ยผม เนี่ยพวกนี้ของมันเมื่อสิบหลี เมื่อสิไปหลีทางเนี่ย
เล่นระยองฉันยังไปเลย
โอ้เนาะ พี่น้องครับของแท้ได้นี่ครับ FC ลำเพลิน show นะจ้าบอกไปเลย
บ่โซ่แต่ทั้งเครื่องเด้อทั้งแต่ของโซ่คือกัน
เบิ้งแต่ผู้อื่นไหลให้ผู้อื่นเบิ้งเจ้าของแน่บัดเนี่ย นี่เดี๋ยวผมว่าคาดว่าอีกจักหน่อยเต็มครับเพราะว่าเพิ่นว่าอยู่เพิ่นไปแห่จักหน่อยเพิ่นว่า มาเพิ่นสิมาปูนอยู่ครับพี่น้อง
เจ้าของบ้านเพิ่นเฮหลุง
ครับเดี๋ยวมานะ
ร้อยคน
มึงเจ้าอยู่บ้านไหน
เอ้า
มาทางเดียวกันนะ
โอ้ย
จะมาทางลัดข่อยก็อยู่สำโรง
โอ้ยเนาะพี่น้องถามไปถามมา
นี่มาตรงนี้มาทางลัด
<laughs> ข่อยก็มาทางป่านี่นะข่อยนะ โอ้ยเอาพี่น้องครับมวนๆกันเด้อ ปลอดฟ้าปลอดฝนเด้อผู้ใดนี่ก็ไปปักตะไคร่ให้เด้อ
ตุ้ยตาสมมุติคำถามเจ้ามาหาข่อยบ่มีแล้วเจ้าบ่
ครับบ่ยากดอก เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้อย่าลืมมาเจอกันที่ บ้านขวาวเนาะ
บ้านขวาว
บ้านขวาวเพิ่นว่าขวาวเขว่าก็ได้เพิ่นว่า เขว่าบ้านขวาวก็ได้พี่น้องตำบล สุขสวัสดิ์
พ่อตุ้ย
ครับ
เจ้ากินแมงอีซ้อนอยู่บ่
กินเบิร์ดครับ
เจ้าเฝ้าสาดให้ข่อยเด้อข่อยสิขัวมาสู่เด้อ
<laughs>
ข่อยมีข้อต่อรองแค่นั้น
โอ้ยข่อยเพิ่นบ่มาคนติดสินบนแล้วบัดเนี่ยเออ
บ่หลายดอก
ผมสิเบิ่งสะเบิ่งได้เด้อครับเด้อ
ถ้าสมมุติว่ามันปิวไปเจ้าก็มาปูให้ข่อย
เจ้าหาเงินทับไปเนี่ย
ยังว่าข่อยบ่มีฮอดก้อนขี้ดินแหม
เอ้าก็หาเนี่ยก้อนดินน่ะเพิ่นไถอยู่นั่นน่ะนะครับนั่น
มีฮอดพี่อีโต้
โอ้ยสะพอแต่กระเป๋าเพิ่นไผ
เพิ่นของแท้ดีเลยข่อยบอกไว้เลยแต่ตัดแบ่งให้เพิ่นก็ได้ตัว เนี่ยดินที่ขาทั้งบนนั่นเพิ่นไถนั่นนั่น
อันใดขี้ ก้อนขี้ไถ มามามาบ่จีจักหน่อยก็ได้เออ
พากันว่าภาษาหยังคือได้เปรียบให้ข่อยแต่ภาษาหยังเนี่ย ภาษาเยอะเยอะสวยเขมรลาว ฟังได้สามสี่ภาษาได้เปรียบให้ข่อยเลย
ได้ฮอดภาษาไทย
แต่บ่แม่นอันบ่แม่นหัวปลายจะโดยบ่
บ่อันนั้นมันลาวนะ
เยอะอัน
เยอะมันจาโดย
จะโดยเนาะ
จาโดยงอเดีย
เออเอาเอา เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าพอไม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official น้องเนาะคืนนี้ เจอกันแน่นอนพี่น้องคาดว่าอีบดลผมว่าเต็มแน่นอนครับ เพราะว่าพี่น้องทั้งศรีสะเกษเนาะอีกอย่างไผบึงเพิ่นว่าส่วนนี้ยังบ่เคยบ่มีหมอลำจักเทื่อครับหมอลำวงใหญ่ๆวางนี่ครับในบ้านนี้ไม่มี
มื้อนั้นว่าสิไปบ้านอิหยังก็ที่ว่าฝนตกไหลมื้อนั้นบ้านละออก
วงไหนครับวงหนึ่งหรือวงสอง
ตรงนี้แหล้ว
โอ้บ้านหยังนะ
บ้านละออก
อำเภอไหน โอ้มือฝนไล่นะว่ะแม่อยู่ว่าข่อยลึก ฝนน่ะดี เดี๋ยวเดินหน้าพวกผมก็มาใกล้ๆนี่แล้วนี่เบิ่งฟังเบิ่งเด้อเบิ่งคิวงานไปเด้อ
บ้านปะอ่าง
เออนี่
บ้านปะอางนี่ก็สิไปคือเก่า
โอ้ยสาธุครับพี่น้องอ้าวคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เสื้อเมาเบิ่งไปเพิ่นเล่นบ่เนี่ยกูเจ้าหัดก่อนข่อยแล้วเนาะข่อยน้ำบ่ท่านจักหยังเลยเดี๋ยวเนี่ย ครับ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ